ล่าสุด คดีน้องชมพู่ช็อก พยานเจอจดหมายข่มขู่หน้าบ้านระวังเข้าตัว แม่งงเผาจดหมายทำไม เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมรายงานถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ที่ผ่านไปนานกว่าหนึ่งเดือน แต่ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายว่า นางแตงโมนามสมมุติ พยานของคดีนี้เปิดเผยว่า หลังจากตนให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา หนึ่งวันให้หลังก็มีจดหมายมาขู่ วางที่แคร่หน้าบ้านมีขวดน้ำเปล่าทับไว้ เนื้อกระดาษที่เขียนเป็นกระดาษสมุดนักเรียนที่ไม่เก่ามาก ส่วนตัวหนังสือตัวอักษรไม่ชัด คล้ายกับว่าใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเขียน เพื่อทำให้สืบค้นยาก ข้อความคือ อย่าพูดมาก รู้มากมันจะเข้าตัว แต่ทางตนก็ไม่ได้คิดอะไรมากอ่านเสร็จก็นำไปเผา แล้วก็ไปทำเรื่องรับเงิน สามีเสียชีวิตต่อ แล้วไปซื้อกับข้าวจังหวะนั้นเอง คนที่รอซื้อกับข้าวก็ถามตนว่า เจ๊ทำไมกล้าออกสื่อระวังนะ รู้มากพูดมากมันจะเข้าตัวนะ ทำให้ตนเอะใจขึ้นมาทำไมข้อความเหมือนในจดหมายล่ะ แล้วฉุกคิดได้ว่าการที่ตนออกสื่อแบบนั้นมันอาจจะอันตราย ขณะเดียวกันเพื่อนๆก็บอกตนว่าการที่ไปให้ข่าวแบบนั้น มันเสี่ยงถึงแก่ชีวิตได้ ทำให้ตนรู้สึกกลัว แต่ตอนนี้สบายใจแล้วเพราะไปแจ้งความ ตำรวจให้การคุ้มครอง ขณะที่ชาวบ้านหลายคนที่มาบอกกับตน ก็ยอมรับว่าเห็นรถแบ็คโฮแบบตนเหมือนกันแต่ไม่กล้าพูดบางคนสื่อก็ยังไม่ไปถาม ส่วนประเด็นสำคัญที่ตนให้สัมภาษณ์สื่อคือ จำสภาพของเล่นรถแบ็คโฮได้ เห็นรถแบ็คโฮบนภูเขา เห็นรถแบ็คโฮในหลุม ด้านนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่กล่าวว่าข้อมูลเรื่องรถแบ็คโฮที่นางแตงโมออกมาให้ข้อมูลตนจำได้ว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยให้ตนชี้จุดชมพู่หาย ตอนที่ชี้จุดก็ไม่เจอรถแบ็คโฮเจอแต่ลูกมะม่วง ชาวบ้านน่าจะเข้าใจผิด ส่วนเรื่องของจดหมายข่มขู่ตนมองว่าไม่น่าจะเผาจดหมายทิ้ง เพราะถือเป็นหลักฐานสำคัญมากๆ สามารถเอาตัวหนังสือหรือ ดี เอ็น เอ ในจดหมายเทียบตัวคนร้ายได้ทันที หรือท่าทางพยานถูกทำลาย ก็เป็นหลักฐานสำคัญได้ แต่ถ้ามองอีกมุมตอนนี้ที่มีตำรวจและนักข่าวอยู่มาก ก็ไม่น่าจะมีคนร้ายคนไหนเอาจดหมายมาข่มขู่ไปหย่อนที่หน้าบ้านพยาน สุดท้ายทีมข่าวจึงให้ลุงพลป้าแตนนายอนามัย นางสาวิตรีนางจำลอง นายนรินทร์ นางชนาภาเมียนายนรินทร์ นายชาญตาชมพู่ นางสมควรยายชมพู่ลุงประวิตร คนที่เผาสลาก รวมสิบคนเขียนคำว่าสวัสดี เพื่อนำไปให้นางแตงโมอ่าน เพื่อเทียบลายมือแต่นางแตงโมยืนยันว่าไม่มีลายมือไหนที่คุ้นหรือใกล้เคียง ตอนนี้ตนไม่ได้บอกใครว่าเจอกระดาษที่วางไว้ แต่บางทีจดหมายนี้มองได้สองมุมคือ คนหวังดีอาจจะอยากเตือน หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ ลุงพลทนไม่ไหวหลังเจอพิรุธคดีน้องชมพู่ รีบสาบานหน้าธาตุพนม จากกรณีที่นายชัยพลวิภาถูกตั้งข้อพิรุธในการเดินทางไปวัดที่นานผิดปกติในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ลุงชัยพลอยู่ที่สวนยาง โดยมีพยานคือแม่น้องชมพู่ภรรยาและนางนลิน ส่วนเวลา เก้านาฬิกากลับมาถึงบ้านโดยมีพยานคือภรรยาและในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบนาฬิกาออกจากบ้านไปภูผาแอก ระยะห่างจากบ้าน สอง กิโลเมตร ใช้เวลา สิบห้า นาที กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกายี่สิบนาที ไปรับพระ ล่าสุด นายชัยพลวิภาเดินทางมาที่วัดป่าภูผาแอก โดยมีการมาถวายอาหารเช้าแก่พระสงฆ์จากนั้นพระอธิการบุญมาได้ให้ลุงพลช่วยงานที่วัด ทั้งมุงหลังคาศาลาและตัดหญ้า พร้อมชักชวนทีมข่าวกวาดลานวัด จากนั้นนายชัยพล นางสมพร นางจำลองแดนกาไส นางนลินเงินนามหรือแม่ถอน และพระอธิการบุญมา ศีลเตโช เจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอกเดินทางพร้อมทีมข่าว มาที่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนม เมื่อมาถึงก็มีชาวบ้านบางส่วนมาให้กำลังใจ รวมทั้งช่างภาพอิสระที่ถ่ายภาพอยู่ที่พระธาตุพนม มาถ่ายรูปให้กับลุงพลโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย จากนั้นลุงพลก็ได้เดินทางเข้าไปในพระธาตุเพื่อรับดอกไม้ ธูปเทียน ก่อนกลับขมาพื้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยพระอธิการบุญมาเป็นผู้นำกล่าว ก่อนจะถือดอกบัวและธูปเทียนเดินวนขวารอบองค์พระธาตุสามรอบ เพื่อเป็นสิริมงคลจากนั้นลงมากราบพระรัตนตรัยและกราบองค์พระธาตุก่อนวางดอกไม้และนำธูปออกไปจุดที่นอกองค์พระธาตุซึ่งลุงกับป้าได้มีการอธิษฐานจิตนอกจากนี้นางสมพรออกมาจุดธูปเทียนที่นอกพระธาตุได้หันไปที่พระธาตุและอธิษฐานอีกครั้ง ระบุว่าขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ ขอให้คนกระทำกับหลานไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ขอให้ออกมามอบตัว ถูกดำเนินคดีให้รู้สึกผิด ออกมาสารภาพในสิ่งที่ทำลงไป ขอให้เจ้าหน้าที่ได้พยานหลักฐานที่นำไปสู่การจับคนร้ายให้ได้ด้านนายชัยพลระบุว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืององค์พระธาตุพนมดลใจให้จับคนร้ายให้ได้ พร้อมทั้งกล่าวยืนยันความบริสุทธิ์ต่อหน้าองค์พระธาตุ หลังจากมีคนเพ่งเล็งว่าตนจะเป็นคนผิด โดยระบุว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอยืนยันในความบริสุทธิ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน หากข้าพเจ้ากระทำผิดต่อน้องชมพู่จริง ขอให้ทำลายชีวิตข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปในเร็ววันด้วยเถิด ป้าแตนและลุงพลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการไหว้องค์พระธาตุแล้ว ระบุว่าสถานที่แห่งนี้ตนและครอบครัวเดินทางมาประจำทุกปี มาแล้วรู้สึกสบายใจ ตนก็อธิษฐานขอให้คนทำร้ายหลานสาวออกมารับสารภาพ เพราะคนที่บ้านกกอกก็ลำบากกันมากพอแล้ว พร้อมขอให้ตำรวจได้หลักฐานที่ทำให้คนร้ายถูกจับในเร็ววัน ส่วนที่นางสมพรขอให้คนที่เป็นคนร้ายไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ ตอนนี้ครอบครัวยังไม่รู้เลยว่าตำรวจได้หลักฐานอะไรไปบ้าง ซึ่งทุกอย่างเป็นความลับ ลุงพลระบุว่าทำใจทุกอย่างแล้ว เข้าใจว่าตำรวจทำหน้าที่รอบด้าน และมั่นใจว่าตำรวจคงจะจับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ได้ หากวันหนึ่งตำรวจมาจับตนจริง ตนคิดว่าก็คงจะต้องรอดูว่าจะจริงหรือไม่ ซึ่งป้าแตนก็ยิ้มออกมาระบุว่าแรกๆตนเองยอมรับว่าคิดอยู่บ้าง หากลุงพลถูกจับจะทำอย่างไร แต่ตอนนี้ไม่ได้คิดแล้ว ยอมรับว่ามีน้อยใจบ้างที่ถูกเพ่งเล็ง ทุกอย่างตนทำให้กับน้องชมพู่อะไรที่มีคนบอกว่าดีก็ไปหาหมด พวกตนไม่ได้งมงายที่เดินทางไปหา แต่ไปแล้วเพราะมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำแล้วรู้สึกสบายใจ คุณตาป้องพ่อแม่ชมพู่ไม่แอบขึ้นเขากลางดึกงงพยานเห็นไปลำพังวันลูกหาย เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวิตรีวงศรีชา แม่ของน้องชมพู่โดยนางสาวิตรีให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว ว่าจากกรณีที่ตนจำสีกางเกงน้องชมพู่ผิดว่าเป็นกางเกงขายาวสีม่วงนั้น แต่วันนี้ตนขอยืนยันว่าตนไม่มีทางจำเสื้อน้องชมพู่ผิดแน่นอน ซึ่งเสื้อน้องชมพู่เป็นเสื้อกล้ามสีขาวลายการ์ตูนจุดสีชมพู ที่ตนจำได้แม่นยำก็เพราะคืนวันที่ สิบ พฤษภาคม ตนได้ใส่เสื้อตัวนี้ให้กับน้องชมพู่ด้วยตัวเองและเสื้อตัวดังกล่าว ตนพยายามหาในบ้านของตนก็ไม่เห็นแต่อย่างใด ทั้งนี้ตนเองขอยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่ชมพู่จะไม่ได้สวมเสื้อในวันที่หายตัวไป เพราะลูกของตนจะสวมเสื้อตลอดเวลา ชมพู่จะถอดเสื้อเฉพาะตอนที่อาบน้ำเท่านั้น เวลานอนเล่นที่บ้านก็ไม่เคยจะถอดเสื้อเลย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางตะไคร้นามสมมุติ ชาวบ้านที่ชี้พิรุธครอบครัวน้องชมพู่ โดยนางตะไคร้ให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อตอนเย็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พ่อแม่น้องชมพู่พร้อมญาติรวม เก้า คน ได้ไปหาตัวน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟแล้วรอบหนึ่ง ถึงประมาณเวลา ตีหนึ่งเขาก็ลงมาและตนก็ได้ยินชาวบ้านเล่ามาว่าจากนั้นนายอนามัยและนางสาวิตรีก็ได้ขึ้นไปตามหาน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟอีกรอบเป็นรอบที่สองแต่รอบนี้ตนเองก็ไม่ทราบว่าเขาทั้งสองคนขึ้นไปในเวลาประมาณกี่โมงและไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่หรือไม่จากนั้นพ่อและแม่น้องชมพู่ก็ไม่ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟอีกเลยแม้กระทั่งวันที่นางตุลชาวบ้านที่หาของป่ารายหนึ่งเจอรองเท้าน้องชมพู่เขาก็ยังไม่ขึ้นเขาไปพร้อมกับชาวบ้านทุกวันนี้ชาวบ้านก็ยังพากันงงว่าทำไมมีคนมาบอกว่าเจอรองเท้าน้องชมพู่แล้วพ่อแม่ไม่ขึ้นไปหาหรือว่าเขารับอะไรไม่ได้ อย่างไรก็ตามนางตะไคร้ยังได้ตั้งข้อสังเกตอีกว่าหากพ่อแม่น้องชมพู่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหมดไปตั้งแต่แรกคดีก็คงจะไม่ยุ่งยากขนาดนี้ ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายชาญหลาโพอายุหกสิบเจ็ดปีตาของน้องชมพู่ได้กล่าวถึงกรณีที่มีชาวบ้านบางคนตั้งข้อสงสัยว่าพ่อแม่น้องชมพู่แอบไปตามหาลูกกันเองสองคนนั้นตาชาญบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีหกสามที่ผ่านมาหลังจากที่น้องชมพู่ได้หายไปพ่อแม่น้องชมพู่ก็ออกตามหากับชาวบ้านทั้งวันจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็กลับบ้าน จากนั้นเวลา ยี่สิบนาฬิกาพ่อแม่น้องชมพู่ก็เดินออกจากบ้านกันสองคนแล้วเดินหาน้องไปตามถนนกลางหมู่บ้านจนถึงโรงเรียนสยามกลการสี่โรงเรียนบ้านกกอกระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็เดินตามสวนยางพาราบริเวณใกล้ๆโรงเรียนไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟแต่อย่างใดก่อนจะกลับบ้านในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลยก่อนจะออกตามหาน้องอีกครั้งในเวลา ห้านาฬิกาของวันที่สิบสองพฤษภาคมปีหกสาม ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสาวนุ่นนามสมมุติชาวบ้านกกอกให้ข้อมูลว่าเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมปีหกสามตนได้โทรศัพท์ไปหานางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่เพื่อสอบถามเรื่องการหายตัวไป ของน้องชมพู่ โดยตนได้โทรศัพท์ไปในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีแต่โทรไม่ติดจึงได้โทรอีกครั้งในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีก็ยังโทรไม่ติดเหมือนเดิมกระทั่งได้โทรไปหาแม่น้องชมพู่อีกครั้งในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีจึงสามารถติดต่อกับแม่น้องชมพู่ได้และได้พูดคุยกันในสายดังกล่าว ยี่สิบสอง วินาทีนางนุ่นเล่าต่อว่าในสายที่ตนพูดคุยกับนางสาวิตรีนั้นตนก็ได้สอบถามเขาว่าให้ตนช่วยตามหานักข่าวให้ไหมจะได้ช่วยกันได้หลายช่องทางแม่น้องชมพู่ก็ตอบว่าถ้าหากมีช่องทางไหนช่วยตามหาลูกเขาได้เขาก็ยินดีให้ตนช่วยระหว่างที่พูดคุยกันในสายก็เหมือนกับว่าตนได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้แห้งตนจึงถามแม่น้องชมพู่ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าเขานอนไม่หลับจึงออกมาตามหาลูกตนจึงถามต่อว่าไปตามหากับใคร แม่น้องชมพู่ก็ตอบว่ามากับพ่อน้องสดิ้ง ซึ่งก็คือนายอนามัย ตนก็คาดว่าพ่อและแม่น้องชมพู่เขาคงจะเป็นห่วงลูก จึงออกตามหาตั้งแต่เช้า นางนุ่นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ตอนที่คุยโทรศัพท์ก็ไม่ทันได้ถามแม่น้องชมพู่ว่าไปหาน้องชมพู่ที่จุดไหน ซึ่งแม่น้องชมพู่เขาก็บอกแค่ว่าขึ้นไปหาบนภูแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นภูเขาอะไร